ห้า สัญญาณอันตรายที่คุณต้องเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที เพราะคุณอาจกำลังเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก หนึ่ง พูดไม่ชัด พูดติดขัด ลิ้นแข็ง อยู่ดีๆ พูดเหมือนคนเมา เสียงเพี้ยน พูดไม่ออก หรือพูดไม่รู้เรื่อง อย่ารอดูอาการ อาจเกิดจากสมองส่วนควบคุมการพูดขาดเลือด สอง หน้าเบี้ยวยิ้มไม่เท่ากัน ลองยิ้มหน้ากระจก มุมปากข้างหนึ่งตก หรือหลับตาไม่สนิทข้างเดียว นี่คือสัญญาณสมองฝั่งควบคุมกล้ามเนื้อหน้า เริ่มเสียการทำงาน สาม แขนขาอ่อนแรงยกไม่ขึ้น ยกแขนสองข้าง ข้างหนึ่งตกหรือชา เดินแล้วขาไม่มีแรงลากพื้น สัญญาณชัดว่าหลอดเลือดสมองตีบหรือตัน ต้องรีบพบแพทย์ภายใน สาม ชั่วโมง สี่ ตาผ้ามัวมองเห็นภาพซ้อน มองภาพไม่ชัดข้างเดียวหรือเห็นภาพซ้อน เหมือนโลกหมุนแต่ไม่ใช่เวียนหัวทั่วไป สมองส่วนควบคุมการมองเห็นกำลังถูกตัดเลือด ห้า ปวดหัวเฉียบพลันรุนแรง ปวดแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เจ็บแปรบจนคลื่นไส้อาเจียน โดยเฉพาะคนที่มีความดันสูง นี่อาจเป็นสัญญาณหลอดเลือดในสมองแตก สโตรก ยิ่งหาหมอไวโอกาสรอดยิ่งสูง ใครสังเกตเจออาการเหล่านี้ในตัวเองหรือคนรอบข้าง ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที เพราะยิ่งช้ายิ่งเสี่ยงสมองตาย